ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็สิไปตามแนวทางของแม่เซียนนะคะ แนวทางของแม่เซียนนนทิยาบ่ได้เอามาหลายงวดแล้วนะคะ เพิ่นบอกว่าเลขบ่เข้าเพิ่นก็บ่ได้ให้มานะคะ งวดนี้ได้ยินข่าวว่าให้มาแล้วนะคะ จะเป็นโตใดนะคะ เพิ่นให้มาเลข3ตัวหางเดียว เลข2ตัวกับหางเดียวนะคะ จะเป็นโตใดไปชมน้ำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทางช่องนี้เด้อค่ะเด้อ เอาแม่เซียนแม่เซียนคือบ่ไปหน้ามื้อนี้
ว่าสิไปอยู่หั่นไป
พ่อใหญ่ไปไส
พ่อใหญ่ไปซุ่มสากรอยู่เลยถ่าเพิ่น
ถ่ายเพิ่นมาจังสิไปบ่
แม่น
หนูมาหาทุกมื้อทุกมื้อหนูบ่เห็น อันนางฟ้าถือเลขบ่ ฟ้า
บ่
งวดที่ถืออัน50,000ตั้งแต่นั้นมาเพิ่นถือจักเที่ยไป
บ่ถือ
ไปหน้าไปซุมื้อไปเฮ็ดหยัง
ไปสามเขา กะลกหญ้าเขา
ปาดขยันให้เนาะบ่อยู่บ่เซาจักเที่ย
ไป เลนน้ำไป
หน้าหลายๆเฮ็ดไร่เฮ็ดไร่นำบ่หรือเฮ็ดแต่ข้าว
เฮ็ดไร่อ้อยนำ
แบ่งเดี๋ยวนี้แบ่งแล้วแม่นบ่แบ่งใส่อ้อยพร้อมแม่นบ่
เออ เฮ็ดอ้อยเฮ็ดข้าว
คันเฮ็ดข้าวก็กินบ่หมดเนาะ
เออ
ข้าวบ่ค่อยเป็นราคา
อืม
ได้ยินข่าวว่าข้าวเต็มเล้าขายเที่ยไป
บ่
เอา <laughs> จงไว้เฮ็ดหยัง คือว่าเขาเป็นเขาขึ้นราคาแล้ว13 บาท14 บาทแล้ว
พุ่นล่ะ มัน งามก่อนมันเลาะมันสิถอกเกินถึงไปขาย
จังสิขาย ขายซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าวคือเก่าแม่นบ่
ไปซื้อปุ๋ย
หนูได้ยินพ่อใหญ่อ่านพ่อใหญ่อ่านไป วัดหมู่บ้านนี่เพิ่นว่าอัน ได้ยินว่าแม่เซียนเอาเลขมา ไปถามเอานำแม่เซียนเด้อซั่นหนูเลยว่าโอ้ไปมื้อใดก็บ่เห็นเพิ่นจักเที่ย แม่นบ่ พ่อใหญ่อ่านว่าแม่ใหญ่เอาเลขมาติ
เออ
เพิ่นให้มาแม่นบ่
เพิ่นให้มาล่ะจักสิแม่นบ่แม่นดอก
โอ้จักสิแม่นบ่แม่นบ่เป็นหยัง
เออ
บ่มีผู้ใดรู้ดอกว่าสิออกบ่ออก
แม่น
ให้มาตัวใดก็ว่าตามเพิ่นให้มานั่นล่ะ
เออ
แม่เพิ่นให้มาจักมื้อแล้ว
ให้ สองมื้อ
แม่ใหญ่ฝันบ่บัดนี้ให้มาแล้ว
บ่
เอามาแล้วก็บ่ฝัน
บ่ฝันจักเที่ย
แบบเดียวกันกับแม่วันเลยแม่วันเอาเลขมาก็บ่ฝันเลขถือก็บ่ฝัน มาแต่หม่องเก่าแม่นบ่
แม่น
เลขแม่เซียน ใส่เพิ่นให้มาตัวใดให้หนูเบิ่งนำแหน่ อันใส่ถุงเสียไว้คือเก่าพี่น้องเอ้ย
ใส่ถุงเสียไว้นี่ล่ะ
ใส่กันนะ
นี่ล่ะ
เพิ่นเอาปากกาเขียนเล็กน้องเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง
เออ ตัวน้อย
ตัวน้อยเป็น855กับ60แม่นบ่หนูเบิ่งถืออยู่แม่นบ่
แม่น เออ
เพิ่นบ่ได้เน้นตัวใดบ่
บ่
บ่เน้นแม่นบ่ เดี๋ยวสิลอกใส่สมุนให้เด้อค่ะพ่อแม่น้อง FC เห็นบ่เป็น855กับ60นะคะ งวดนี้เลขออกวันที่31กรกฎาคม เลขออก3เที่ย เลขมีที่มา แม่นบ่855ได้เนาะ
อืม
855
60
กับ60เพิ่นบ่ได้บอกว่าเน้นตัวใดแม่นบ่ค่ะ
บ่
เขาโทรมาบอกยายก็จดไว้
แม่น
มีซ้ำนี่เด้อพี่น้อง855กับ60อย่าว่านนทิยาเว้าหลายเด้อแม่เซียนเพิ่นเป็นคนเว้าหน่อยๆนะคะถามเพิ่นก็จังเว้าบ่ถามเพิ่นจะบ่มีคำเว้าหลายกว่านี้นะคะ เกือบเป็นมาบ่ทันเพิ่นเกือบไปหน้าก่อนนะคะ เลขมีที่มาแม่เซียนนะคะว่าวันที่31กรกฎาคม2566เพิ่นให้มา2คู่เลข3ตัวคู่เดียวเลข2ตัวคู่หนึ่ง855กับ60ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เอามาใส่ถุงเสียไว้2มือแล้วก็บ่ฝันแมันบ่
บ่ฝัน
เอาใส่ไว้อีกคือเก่าเนี่ยเพื่อ 3มือหนูสิมาถามอีกเพื่อฝันว่าเขาจะเอาเงินใส่ให้เต็มถุง
เออเอาไว้เดี๋ยวไว้อยู่ <laughs>
เขียนก่อนไปกลับบนล่าง เป็น สื่อพ่อฟังท่อเป็นสีสันบันเทิงเด้อค่ะแม่เซียนเพิ่นว่าเพิ่นบ่รู้เด้อค่ะว่าจะออกหรือบ่ออกไผมาจังใดก็มาแบ่งปันจังสั้นนะคะ บนล่าง พออ่านอยู่น้ำกันบ่ฝันติ
จัก
งวดว่าหันคือได้ยินว่าพออ่านถึกอยู่มันบ่
เออก็ได้10 บาท <laughs>
แต่ว่างวดนี้บ่รู้ว่าเพิ่นฝันบ่ฝัน
เออบ่ทันฮู้
เพิ่นบ่เว้าให้แม่เซียนฟังติ
บ่
แม่เซียนก็บ่ได้ฝันเลยแม่นบ่งวดนี้
บ่
มี
ฝันจักเที่ย
แต่เลขที่เพิ่นเอามาให้นี่แม่นบ่ค่ะเลขมีที่มา
เออแม่น
สรุปว่าในคลิปนี้มีซ้ำนี้เด้อค่ะเลขมีที่มาแม่เซียนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝัน พออ่านกับคืออยู่งวดที่ผ่านมาพออ่านไป ไปหยังก็ไปธนาคารอยู่ประชุมบ่ทันมาแม่นบ่คะ
ซุ่ม ซุ่มสหกรณ์
อ๋อสหกรณ์เอ๊ะสหกรณ์นี่บ่ได้เป็นธนาคารบ่
จักแล้ว
<laughs> หนูบ่รู้เด้
เป็นบ่สันโอ้โห
สหกรณ์กับธกสคล้ายๆกันแม่นบ่
เออ
สรุปว่าเลขแม่เซียนมีส่ำนี้เด้อค่ะ855กับ60พ่อแม่พี่น้อง FC ก็ตัดหน้าตัดหลังนะคะตัดข้างหน้าจะเป็น5ตัดข้างหลังจะเป็น55ตัดข้างหน้าจะเป็น85นะคะ แล้วก็มี60ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็บ่รู้จะเว้าจังไดเลขเพิ่นก็มีซ้ำนี่นะคะแม่เซียนเพิ่นก็เป็นคนเว้าน้อยๆนะคะ ขอบคุณแม่เซียนหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่เซียนให้ได้เฮดังๆเด้อค่ะบ่ได้มาตามบ่แม่น 2-3 งวดแล้วติคือหนูบ่ได้มาตาม
เออ
เลขบ่มีก็ให้ก็บ่ได้ให้บ่ได้สัมภาษณ์เนาะ ก็บ่ได้เอาแนวทางมาลงเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้มา เว้นไป2งวดแล้วบ่ได้เอามานะคะงวดนี้ก็ขอให้เป็น ตัวเลขโชคลาภขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่เซียนนะคะ ยับไปหน้ากลับมายามใดเป็นตอนแรกมันบ่
แรงพุ่นละ ก็ไปเล่น มันก็มีอูมีหอมม่วงเนาะ
มันเย็นก็อยู่ในบ้านนั่นบ่
เออมันเย็น
ไปกินข้าวโทงเนาะ
เออ
บรรยากาศดีก็อยู่บ้าน
นอนเล่น
หน้าใกล้ๆกันบ่แม่นเพิ่นดำแล้วบ่ล่ะบ่
ดำแล้วหมดแล้ว เขาเจ้าว่านหมด
โอ้เพิ่นวาน
เออ
อันนี้ของแม่เซียนเกิดบ่ดีติคือได้สาม
เออบ่ดีปานใด
บ่รบกวนแล้วไปหน้าซะบัดนี้ใกล้ๆมือเลขออกจังสิมาถามมาใส่ถุงเสียไว้แล้วฝันว่าคนเอาเงินเอาทองมาให้บ่นะคะ
เออ